กินเที่ยวค่ะเฮ ไปโจ ชาแนลเป็นเจ้าของเข้าช่องครับ <laughs> แต่ว่าแม่ครับมื้อนี้มาช่องยายสิน กินแซบครับของอ้ายโจ ชาแนลครับมีลงคือกันครับมื้อนี้ครับผู้ใดที่เป็น FC โจ ชาแนลก็ไปเบิ่งในทั้งช่องอ้ายโจ ชาแนลแล้วก็ช่องของยายสิน กินแซบแล้วครับมื้อนี้เฮามาเที่ยว ภูเขาครับมาภูเขาแล้วก็แม่น้ำครับนี่ครับมาเก็บบรรยากาศการอยู่การกินแบบกับเพื่อนฝูงครับมื้อนี้ก็ มีเมนูพิเศษนำเสนอครับบ่ทักทาย พี่น้องนะทักทายหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
เป็นนะ <laughs> นี่เดี๋ยวเบิ่งนี่สตรีไทย
ค่ะ
เว้ย <laughs> คุณสตรีไทยครับเบิ่งนี่สตรีไทยอีหลีว่ะ นี่ครับมื้อนี้โจมมัน
กูหลานมันบ่ตาม
มีเมนูย่างไก่ครับย่างไก่เดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่งก่อนเนาะย่างไก่เฮาค่อยๆเบิ่งเนาะ นี่ครับมีหอนมือย่างที่มาตรฐานครับนี่ครับ ทักทายครับผม
เอามาย่างครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ครับ ไก่ยังนะครับ
โอ้ยไก่ปลาครับ
เนี่ยเห็นบอกเพิ่นได้ไก่ปลามาครับมื้อนี้มีเมนูย่างไก่ปลาครับ คือส่งเฝ้าเถอะ <laughs> เอาลงเอาหีบลงตำเลยบ่
หิว
หิวครับ
สมบูรณ์บ้านนี่เดี๋ยวคนที่ตกมาไล่นะเดี๋ยวรู้ได้ท่านได้กินนะ
มื้อนี้หิว จะส่งได้หิวแห้งเนาะ ก็เก็บบรรยากาศไปครับนี่ข้างหนองน้ำ
นี่บักข้อค่ะบักข้อ
ในบักคอเบิ่งนะ นี่โอ้บักคอน้อยก็น้อยหน่อยเถอะ
เอาอันนี้แหละน้อยละมันจังแสบแต่มันน้อยแน่นใน
น้อยแน่นได้บ่ คืออยู่แคบหมูครับแคบหมูนี่ก็เอามาจากป่ากันครับแคบหมูนี่
มาสิยกสักนะ
<laughs>
ถือเยอะถึงทำมากจะฝากเก็บ
อ๋อฝากเก็บเลย สุดยอดครับนี่ครับเมนูของเฮามื้อนี้เมนูแซ่บๆ ครับคุณต่อเดี๋ยวดูมันคนย่างก่อนครับเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ
คนอย่างรอรอเด้
คนรอ
แต่แสบค่ะ
ทั้งรอทั้งโสด
ทั้งรอทั้งโสด
ย่างข้างหนองน้ำเลย ไปใส่มั่งใส่ไก่ป่า
โอ้ยออกป่าเท่านี้แหละครับ
อ๋อมาเฮ็ดหยังก็ได้มัน
มาเก็บโจทย์
มาเก็บจวดเก็บเห็ด
เก็บโจทย์ได้บ่คักแน่เก็บโจทย์ได้ไก่ป่าครับพี่น้องสุดยอด
ได้กินง่ายกว่าเพราะมันเขาสิเอาลงต่ำกว่าเก่า
ตอนนี้กำลังเล็งแล้ว เล็งไก่แล้วตอนช่วงเล็งไก่กัน อุ้ยน้ำลำไย กินน้ำลำไยก่อน ตั้งแต่คลิปก่อนแล้ว น้ำลำไย รุดศูนย์น้ำลำไย
มันง่ายเลยยำบักตูม
ฉันก็มีน้ำลำไยด้วย
น้ำชา
น้ำลำไยน้ำลำไย
ค่ะ
บอก
น้ำลำไย
ค่ะ มันคือน้ำบักตูมเนี่ย
น้ำลำไยบ้านเขาใส่น้ำแข็งพร้อมบ่
อันนี้คืออะไร
ใส่ตัวมันยังเย็น
อ๋อ
ใส่อะไรก็ได้ใช่ไหม
นี่ครับบกควาบกควาพาเบิ่งบกควานี่บกควา บกควากับบักควาขี้โลกหรอกก็ยังคนนี่แหละ
เอา เหยียบไปทางไหน
โอ้ยแสบเถอะเด้อ
น้อยมันแน่นในน้อยแน่นใน
นี่เรื่องแอดไว้ จิ้มเฮา
แจ่วก็ตำเองนี่แหละแจ่วบ่ได้ซื้อเลยนะ
โอ้สุดยอดเลย ซูมซูมซูม <laughs> บอกกล้อง บอกกล้องซูม อือหือ มีสองใน
คนนี้จะได้ลูกแฝดเด้อ
ลูกแฝดเลยเหรอ
ยังแล้วสองในแต่เก่าบ่กินได้ยันให้ลูกแฝด
หมกแตงโมนี่เขามาโชว์สื่อกันบ่
แตงโมกินแก่เผ็ดถ้าละตำมะฮุ่ง
อ๋อแมนแมนนี่ก็สิมีเอียงอยู่บักยมบักยมคิดบ่
อันนี้บักยม อันนี้บักยมค่ะบักยม
นี่มันอยู่ เด็กอยากเนาะเนาะ คนบ้านตะวันไม่กินซ้ำนี่บ่
อันนี้มันค่ะมัน
นะ มันต้มเหรอ
หนึ่งค่ะมันหนึ่ง
มันหนึ่งครับ
อันนี้ขนมค่ะขนมอย่างบุหูค่ะ
ขนมหยัง
ขนมจีนค่ะ
อันนี้ขนมจีน
โอ้ขนมจีนเอามากินกับแก้วบ่
เงียบส้มตำค่ะ
เอาส้มตำ
อันนี้ขนมจีนบ่แม่นของโจชาแนลนะคะของอันไผ่บุ
ของโจชาแนลมันต้องเส้นงามกว่านี้เส้นงามเส้นเหนียวกว่านี้ อันนี้น้ำพริกครับไว้กินกับไก่ย่างครับทำไว้แล้ว บักฮงกำลังเตรียมพร้อมเรียบร้อย นี่ก็นั่งเบิ่งผู้สาวงามๆไปก่อนคนถาวรครับ
เดี๋ยวลงตำมาบัดนี้ไอ้ตอง
แต่งตัวก็ยังสิไป ปล้นธนาคารนี่
เก็บโจทย์ เขาต้องยับอันนี้ออกอีกบ่
เก็บโจทย์ครับได้โจทย์มาหลายอยู่
ขามันตกลงโผดนะ
อันนี้ก็กิน
ว่าบ่
บ่มีอันนี้เลยวุ้นนมคืออยู่ข้างเอวอ่ะ
ขนาด
คนบ้าอย่างนมอยู่ข้างเอว
ขนาดกูหันหนีแล้วเด้นี่ ก็ยังหันมาแหม่
ให้หัวซะ
บรรยากาศไปเรื่อยๆครับ
กูไปอยู่ก่อนหินก่อนพุ่นหรอพุ่น
เหมือนปักหลักแล้วตอนนี้ไอ้โจกินน้ำลำไยเมาแล้วครับ ลุกไม่ได้แล้วปักหลักแล้วตอนนี้ นี่บอกถั่วดินครับถั่วดินเฮา
หลงก็บ่เอา
บรรยากาศอย่างเดียวมื้อนี้
เอาบ่ฮ้อนบ่กินน้ำลำไยเลยบ่
บ่ ไม่เอาวันนี้งด
โอ้เด็กดีครับเด็กดีครับ
เข้าพรรษาค่ะ
เข้าทุกปีนะเด้อ
เข้าทุกปีเด้มีปีนี้นะศีลเสีย
วันที่6ค่ะบ่กินฉันัถึงนอน
ม นก็บังเอิญแต่ปีนี้
อ๋ออีหลีจริงๆปีนี้ศีลแตกศีลขาด
เริ่มไปจากมื้อนี้เลยเด้อน้ำลำไยฮอดวันที่6ค่ะ
หยุดบ่
วันที่6
วันที่6
แข็งใส่แน่น้ำลำไยนั่น
ก็อยากกิน
ที่6แต่อันนี้
เล่นเหตุท่านเท่านี้นะลำไยไหม
ยก
อ๋อน้ำแข็งแน่ส่วนดอกน้ำลำไย
อ๋อ
มันบ่เย็นมันบ่แสบนะมันสิออก
แม่นอยู่ดอกมันต้องเอาเย็นๆจังหน่อยเนาะ
ขม เออ มันหวานแห้งแทนบ่อันนี้
มันเลียดมา
น้ำเลียนมันหวานแห้ง อันนี้เกี้ยยังไงสมลมบ่เนาะ อยากกินหมากสมลมเนาะ
มันเป็นไงนะลองอธิบายบ้างกันนะ
โอ้ หน่วยมันแหม มันยาวๆหน่อยๆนะ
สม
สม
ต้นมีหนามบ่
มีน้ำนี่เคี้ยสิเป็นแบบนี้
มันเป็นเครือ
ไหนๆเอามาเบิ่งหน่อยเคลียร์สมรมไปไหนเนี่ยเอาพี่น้องเบิ่งกันนะ
เคี้ยนี่เคี้ย นี่เคี้ยสมร่มนี่ ใบมันเป็นแบบไหนวะ
มันเคลียร์ต้นหมาบ่เนาะ
ต้นหมามอยู่น้ำพื้น
บ่แมนเคี้ยสมร่มนะลุง
ไหน
นี่
เหี้ย
ผ่านเอานายพาน <laughs> นายพานปลาเนี่ย
แมนแมนแมน
เอาไปถิ่มไว้ในเขาบ่มีหลงผมนี่ ผ่านครับผ่านเนี่ย ผูกข้อเจ้าของตายไปล่องมือกันนะ
การลงมัน
เบิ่งกันนะวัน
เอาบ่ล่ะ
ว่าฉันเป็นหมาดิเนาะ
บ่แมนนี่เลย
เกียดต้นหมาบ่
นั่นว่าเลยตัว
อีห่าดมึง
บ่เหม็น
บ่แม่นบ่ถ้าบ่แม่นก็แสดงว่าแม่น
อย่าบอกด้วยว่าแป้งฟองนี้มาจากบ้านเอง
เย้ของเก๋เด้อของเก๋อยู่บ้าน
โอ้ยเอามาให้เกียเนี่ยเกียคือห่อนก็บ่บอกว่ามีอันนี้
น้ำบ่อยากบอกให้ซื้อ
ต้องมาทาแป้งกันต้องมันห่อน
ต้องมาได้แป้ง
ต้องมันนอน นั่นหนาสีดำเฮ้ย แม่งมันโหลดต่ำแล้วทีนี้เอาจริงแล้วเว้ยต้องเอาจริงแล้ว
โอ้เขาบ่ได้ย่านหน้าดำดอกเขาห่อน
เอาจริงแล้วเอาจริงแล้วครับนี่ครับเพื่อนต้องเอาจริงแล้วครับ เอาจริงแล้วโหลดต่ำแล้วตอนนี้
เอาน้ำลำไยแบบให้เข้มข้น
โอ้โหสุดยอดเลยแบบว่าโอ้แบบเดียวแล้วเขาถ่ายก่อนมีอันนั้นพร้อมป่ะใส่ซ้ำไปพร้อมยังดีนี่สุดยอด
กลับแกล้ม
วัน
อันนั้นบ่ทานถ้ามันหื้นแห้งก็กินอันนี้น้ำ
อ๋อเหรอแนวดับเพื่อนบ่
เอออันดับกินปากพร้อม
เพราะมันสิโตสิไปหยาดน้ำใส่เนี่ย
ใส่
นี่เราในขันในซ้ำ
ตั้งอยู่พอดีเนาะใส่ถ้วยมันก็อยู่ดี
จัด นอนบ่บัดนี้เก้
นอนตัวเก็บบรรยากาศครับสนุกสนานครับบรรยากาศเพื่อนฝูงครับ
เก้ใหญ่แม่
ในรอบจักเดือนแล้วนี่2 เดือนเนาะห้องเพิ่งออกมาครั้งแรกเนาะ
โอ้ยสามละคือสี่ผลบ่
โอ้ลิ้นเราเห็นลิ้นน้ำลำไยให้กับบ่อยอันนี้เนี่ยเว้ย
ก็บ่อยากจกเนาะ
บ่จกให้โอ้ก็ลิ้นเข้มเถอะวะ
บ่ยายฉันลิ้นพุ่นน่ะเบิ่งแก้วกับควงเบิ่ง
โหลิ้นขากันเลยครับนี่ลิ้นแบบลิ้นขากันเลย
ยายสิว่าดำมาโตเบิ่งแก้วกับควงเนี่ยพี่น่ะ
<laughs> กะว่าเอาให้จบเกียร์เลยนะบ่ให้สมองแลนเลยนะ <laughs> กินแบบบ่ให้สมองแลนเลยพี่น้อง ผมดีเลยว่ะ
ดีดไข่กัน
<laughs> น้ำลำไยขม
ยิงยาวแล้วกัน
ผมตัวมันบ่เย็นเนาะ
แม่นอยู่ดอกต้องกินเย็นๆจังหน่อย
อ่ะเธอส่งให้นะ
ยิงยาวแล้วก็ดีดไข่กัน
ส่งน้ำลำไยไปเนี่ยเนาะ
หลัง
อันนั้นก็เบิ่งหนังโป๊
อย่าหาว่ามันน้อยเด้อเนี่ยเด้อมันน้อยแน่นในเด้อเนี่ย
โอ้ยบาบาบ
อันนี้ฟังก็ช่วงเวลาว่างเพิ่นสิเบิ่งหนังโป๊ครับทางนั้น
หนังโป๊จังได
โอ้ตัวดีดไข่
มึงเล็กน้อยดีดไข่กัน
โอ้ยลืมหนักกว่าเดิมอีก
<laughs>
เม็ดหลาย
เอาอีหลีจริงๆมันพากันนั่นยิง
รีดได้บ่ละเธอ
นี่โอ้ตัวบักใหญ่เลยว่ะเฮ้ยตัวเองโลไก่ป่าตัว
ยาวกันแล้วก็ดีดไข่กันนะ
โอ้ตัวนี้เกือบ3 โลอะ
นั่นว่าแล้วไปดักได้บ่
ดักได้
นั่น
ไม่ได้ดักดอกว่ามัน เห็นมันอันนี้อยู่
มันแล่นน้ำลูกก็ยิ่งเอา
ยิ่งเอาเหรอกวนจนตายหายกขางไอ้กอนนั้น
ยิ่งเอา
ตอนใกล้ป่า
เปิดเก็บเห็นมันอยู่กลางทางกับสอยเลยนะ
ตอมใจตายบ่
ยังกระติกสอยเลยว่าเฮ้ย
ปืนแล้ว จุดสองห้อย จุดสองห้อยยิ่งเอา บรรยากาศเป็นทะเลน้ำเนาะต้องลงไปเล่นน้ำให้เบิ่งกันนะ จะไปงุ้มปลาให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวกลางม่องไปจะเอาปลาขึ้นมาให้เบิ่ง
อ้อมมาโจทย์ถ้าอ้อมสิปอกนะ
ฮะ
อุ้ยอ้อมนึงพอดีเลยอ่ะ
ปิ้งงี้ก็ไปตำหงไม่ได้เหรอ
โอ้ย
โอ้บ่เคยดอกมันมีหมอต้ม
<laughs> ก็บ่เคยดอกเด้
หมอต้มกับซุปเปอร์วายอยู่
ขนาดกินเล่นๆนะขมแบบโคตรๆเลยอ่ะ
เอาขึ้นไป
จังได๋บ่คือบ่
หมอพัน
บ่ผ่าน <laughs> เหมือนเจ้าแล้วเด้ <laughs> ลิ้นน้ำก็บ่ทันวะ
ขีดเดียวนึง
แก้วมันหัว
มันหัวฮ้อนพร้อม
ห้อนพร้อมน้ำแข็งก็ใส่หน่อย
ไอ้น้ำที่บ้านนี่
น้ำลำไยกับบ่นี่มันก็เลยกระหายน้ำ
หายกันไหนให้แน่
กันนะหักกันนะหายแฮ
อีกแล้ว
เอาอีกแล้วดิ
เห็นไปดำอีกแล้ว แจ้งตำรวจจับแล้ว
เป็น จับเกโลด
กรอบไปหรอกรอบมาก บู เสียงมุมขวัญ มาหลานฝีมือเลยวะ
แค่มาเบิ่งบ่ค่อยจบคลิปอ้าวลูกข่อย
หมกคอแซ่บเลยเนาะ เล่น แล้วเล่นแล้วทั้งนั้นเล่นแล้ว
โอ้ล้างมือพอดีเลย
หมกข้อแฝดหมกข้อแฝด
ไม่ได้แกะเดียวหรอบ่
เขาเล่นน้ำแฝดอย่างเดียวเขาเสียลูกแฝด
โอ้ยหาแม่พันธุ์ก่อนเถอะ
<laughs>
ก่อนจะเอาลูกก่อน
บอกว่ามีทางไปเลยวะ แต่ว่าทางตันเลยนะ
โอ้ยปวดเอว
ก้าวก้าวก้าว
มันผิดว่ะ
บ้า
มันว่า
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ไกลแล้วเฮาไป สุดยอดครับเก็บบรรยากาศไปเลยครับเมื่อนี้ก็ เท่าที่เห็นนี่แหละ
โอ้ย
บรรยากาศดีเลยมัน ไก่สุกแล้วอีกากับไก่มูนเวียนน่ะไก่เฮาบ่พอกินเล่นอีกาเนาะ
ใส่กาอีก
ครับผมฝากติดตามครับช่องยายสิน กินแซบครับผมไป ติดตามต่อเลยครับเด้อ